สวัสดีครับ นี่คือ insight News วันนี้จะไหวไหม น้ำตาไหลหลังเห็นมือเพียวอัจฉราพรล่าสุด ทนได้ยังไง วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง เมืองหางโจวประเทศจีน รอบรองชนะเลิศ ณ หางโจวนอมอยูนิเวอร์ซิตี้ ช้างเฉียนยิมเนเซียม ซึ่งทีมไทยอันดับสองกลุ่ม F พ่ายจีนแชมป์กลุ่ม E ไปแบบสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อยี่สิบห้า โดยหลังจบเกมเพียวอัจฉราพรถึงกระร่ำไห้ออกมา เพราะโดนจีนเสิร์ฟจี้ทั้งเกม อีกทั้งสังเกตที่มือเพียวอัจฉราพรพบว่ามือมีอาการบาดเจ็บ ตบจนมือแตก แต่ก็สู้เพื่อทีม ทั้งนี้โค้ชด่วนยังได้เผยสาเหตุที่เพียวร้องไห้อีกด้วย โดยได้บอกว่าเรื่องที่เพียวร้องไห้เป็นธรรมชาติของนักกีฬาที่เขาอยากทำให้ดีแต่ฟอร์มการเล่นมันไม่ออกมาอย่างที่ตั้งใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดความเชื่อมั่นเขาต้องไม่หายไป และเราต้องทำให้นักกีฬากลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ